ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่โคราชไม่ออกนามนี่ค่ะเป็นแนวทางของคุณตาแม่แล้วเป็นสะพานบุญให้นะคะคุณตาเพิ่นบ่มีโทรศัพท์นะคะ เพิ่นให้แม่กับนนทิยาเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะแนวทางของคุณตาที่ให้แม่ โคราชไม่ออกนามเป็นสะพานบุญให้ในงวดที่ผ่านมาเข่าข้างล่างนะคะ ข้างบนวิ่งเจ็ดกับเก้านะคะบ่เข่านะคะ ข้างล่างให้วิ่งแปดกับศูนย์ให้แปดเก้าแปดศูนย์แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะคะ เข่าแปดเก้าตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะคะแยกบนแยกล่างเป็นลักษณะเดียวกันนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่โคราชไม่ออกนามงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ แม่หวัดแม่หวัดดีค่ะ
ฮัลโหล จ้าเขาให้แม่โทรถามอีกว่านนทิยาว่างไหมว่างั้น
เมื่อวานนี้
แม่ก็ไม่ค่อยโทรไปเร็วเพราะว่ากลัวนนทิยาจะไม่ว่างไง
เมื่อวานนี้ไม่ว่างจริงๆฝนก็ตกด้วยหนูกลับมาแบตก็หมดมันดึกหนูเลยไม่ได้โทรกลับวันนี้เพิ่งจะไป
ไม่ จะแบบว่ามันไอ แม่ก็ปล่อยไว้เขามาให้เร็วอยู่แต่ว่าแม่ก็ปล่อยไว้ก่อนเพราะรอนนทิยาว่างคิดว่านนทิยาจะว่างช่วงไหนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
งวดที่แล้วเข้าข้างล่างนะแม่แปดเก้าต
ใช่เข้าข้างล่างของเขาไอ
รง
ตัวรองนั่นแหละที่เขาขีดไว้
ๆค่ะ
เขาเน้นตัวแปดศูนย์แต่ไอ้รองแปดเก้ากับอะไรอีกไม่รู้น่ะ
แปดเก้ากับแปดห้าตัวรอง
จากที่ตัวรอง เข้าตัวรองของแกอยู่ไอ้เลขของเลขที่แม่ว่าสิบตัวอะไรของเขาก็เข้าแต่ทีนี้แม่เลยคิดว่า นนทิยาคงไม่ค่อยว่างนะเห็นว่าหลายอาจารย์แม่ก็เลย โอ้เอาเจ้านี้ไปก่อน
ค่ะสิบสิบคู่
ขนาดเจ้าเดียวนนทิยายังจะไม่ว่างเลย
สิบคู่นี้ เอ่อบนล่างไม่ต้องกลับหรือว่ายังไงแม่
ไม่ต้องกลับบนล่างแต่ว่า มันก็จะผิดบ้างอยู่ไอ้ตัวไอ้ จะผิดที่เป็นตัวกลับ แต่ว่านานๆทีนึงอันนี้แม่ที่เขามาให้แม่มันเข้าตลอดแม่ก็เลยไม่
อ๋อ
ไม่กล้าเพราะกลัวจะมาลงแล้วมันจะผิดนะนะ
อ๋อมันก็
เพราะมันยังไม่เคยผิดเลยอ่ะ
มันก็มีเข้ามีหลุด
เออแต่แม่กลัวว่าพอเอามาลงปุ๊บมันจะเป็นตัวผิดอย่างเงี้ย
ก็ไม่
แม่ก็เลยโอ๊ย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อเขากำลังยุ่งอยู่เขามีเยอะหลายช่องว่าอย่างนี้
อ๋อสรุป สรุปแล้วว่าเอามาไหมไอ้ที่ว่าสิบคู่ไม่ต้องกลับเนี่ย
ก็แม่ยังไม่ทันได้เอากับเขาเลยเพราะว่าแม่ต้องคุยกับนนทิยาไว้ก่อน
ค่ะเอาเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้เอามาลงก็ได้เดี๋ยววันนี้หนูจะลงจะลงอันนี้ให้แล้วพรุ่งนี้จะลงไอ้ที่ว่าสูตรคู่ไม่ต้องกลับ
จ้าจ้าจ้างั้นพรุ่งนี้ก็ได้ จ้ะ และนนทิยาว่างตอนไหนก็โทรมาก็แล้วกัน
ค่ะค่ะให้เขาเอามาไว้เดี๋ยวหนูโทรกลับ
จ้าจ้า จ้าเขาจะเอามาให้ไว้
สรุปว่าวันนี้ให้ที่ว่าสูตรเดิมเหมือนเดิมแยกบนแยกล่างที่ว่าเข้าแปดเก้าใช่ไหมคะ
แม่ ใช่ใช่อันนี้ของตาแกอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ
จ้าจ้า ไอ วิ่งบน เจ็ดกับสาม
วิ่งบนเดี๋ยวนะคะ เจ็ดกับสาม
อ่าแล้วก็เน้นไปที่เจ็ด
เน้นเลขเจ็ดค่ะ
จ้ะสามตัวนะเก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
อ่าสองตัวก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เน้นไปเจ็ดหก
เน้นเจ็ดหก
ลองเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม
ลองเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม
จ้ะ วิ่งล่างเจ็ดกับแปด
เดี๋ยวนะคะ วิ่งล่าง อันนี้อันนี้ล่าง เจ็ดกับแปดเน้นตัวไหนคะ
เน้นที่เจ็ด
เน้นเลขเจ็ด
จ้ะ แล้วก็สองตัวน่ะไอ้ต่อมาก็หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เน้นไปที่สามเจ็ด
เน้นสามเจ็ด
ลองห้าเจ็ดกับแปดเจ็ด
ลองห้าเจ็ดแปดเจ็ด
จ้ะแค่นี้แหละลูก
เดี๋ยวนะคะ สรุปแนวทางของแม่โคราชไม่ออกนามงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ข้างบนให้วิ่งเจ็ดกับสาม
จ้ะ
เน้นที่เลขเจ็ดจับคู่เก้าเจ็ดหก
จ้ะ จ้ะ
สองตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเน้นเจ็ด เน้นเจ็ดหกแล้วก็ลองเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม
จ้ะจ้ะใช่
ข้างล่างให้วิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่เลขเจ็ด
จ้ะ
จับคู่เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดลูก
อ่ะพูดผิดค่ะสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด
จ้ะ จ้ะ
แปดเจ็ดเน้นที่สามเจ็ดรองลงมาก็คือห้าเจ็ดกับแปดเจ็ดทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ต้องกลับหรือว่ายังไงคะแม่
จ้ะ ไม่ต้องกลับเหมือนเดิมแหละแต่ว่า
อ๋อตรงๆไม่ต้อง
พูดถึงถ้ามันผิดกลับก็คือว่ามันผิดนั่นแหละ
ค่ะค่ะอ๋อ
ก็แบบแกก็บอกว่า ปีก่อนมันไม่ค่อยผิด มันผิดนิดเดียวแต่ปีนี้รู้สึกว่ามันไปยังไงไม่รู้แต่แกก็จะลองทำให้มันหมดปีว่างั้น
อ๋อ
แต่ว่ามันก็มันถึงผิดมันก็มีอันนั่นอันนี้มาคล้ายๆอยู่แม่ก็เลยเอาลงก็ลงเลย
ค่ะตรงๆไม่ต้องกลับ
พอถึงผิดบางทีก็กลับบางทีก็ผิดแบบบนลงล่างล่างขึ้นบนอะไรเป็นอย่าง แต่มันก็เข้าของแกอยู่
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเออเอาไปเถอะลองนั่นไป
ถ้าว่าสิบคู่นี้สิบคู่ตรงๆไม่ต้องกลับนี่เขาให้ซื้อบนล่างหรือว่าไงคะ
บนล่าง
บนล่าง
แต่ว่าเขาก็จะบอกอยู่ว่าไอ้ตัวนี้บนนะตัวนั้นล่างนะนี่ล่างนะอย่างเงี้ย
เข้า อ๋อ
เป็นบางตัวเขาจะบอก แล้วบางทีก็เข้าตัวบอกบางทีก็ไม่เข้าตัวบอกอย่างเงี้ย
อ๋อบางครั้ง
แต่ว่าเข้าตลอดที่แม่ดูมานะ
บางครั้ง
งวดที่ผ่านมานี่เข้าแปดเก้าแต่บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยลูก
อื ม อืมอืม
ถ้าผิดนี่คือจะไปออกตัวกลับเลยแกว่าแต่มันยังไม่ทันได้ผิดเลย
อืม
แต่ทีนี้แม่กลัวเอามาลงก็จะผิดน่ะเหมือนงวดที่ผ่านมาแม่ก็ไม่เซาซีนนทิยาเพราะว่า แม่ก็ เห็นนนทิยายุ่งอยู่น่ะ
ค่ะมันก็มีเข้ามีหลุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูโทรไป
แม่ จ้าจ้านนทิยาว่างตอนไหนก็นั่นเดี๋ยววันนี้แม่จะติดต่อเขาไว้
ค่ะขอบคุณแม่มากๆนะคะที่เป็นสะพานบุญร่วมกันงวดนี้ขอให้เอฟ
จ้าจ้า
ซีโชคดีกับแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า สวัสดีจ้าลูก
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่โคราชไม่ออกนามนะคะเป็นแนวทางของคุณตานะคะแม่แล้วเป็นสะพานบุญร่วมกันกับนนทิยานะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างนะคะเอา เอามาเปรียบเทียบกับงวดเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายก่อนนะคะ นะคะงวดนี้เพิ่นให้วิ่งเจ็ดบน เจ็ดกับสามนะคะ เน้นที่เลขเจ็ดเลขสามตัวให้มากคู่เดียวเก้าเจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเน้นที่เจ็ดหกรองลงมาเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามนะคะ สำหรับข้างล่างวิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่เลขเจ็ดนะคะจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดนะคะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซัมนี่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะให้เปรียบเทียบกันนะคะเข้าแปดเก้าตรงๆนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่โคราชไม่ออกนามนะคะ